วันนี้คณะรัฐมนตรีได้มาใช้สถานที่กองบัญชาการทหารสูงสุด เป็นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสั่งเลิกเมื่อสักครู่นี้ นายกรัฐมนตรีมีหน้าที่จะต้องอธิบายให้ประชาชนทั้งประเทศได้ทราบว่า กรณีที่มีบุคคล ที่อ้างตัว ว่ารัฐบาลได้ทำความเสียหายให้บ้านเมืองแล้วจำเป็นมาขับไล่รัฐบาลนั้น บุคคลคณะนี้ได้พูดจาตลอด ว่าต้องการจะทำด้วยความเรียบร้อยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม จะมาชุมนุมเฉยๆไม่มีอาวุธไม่มีอะไรต่างๆแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ตอนเช้าจนกระทั่งบัดนี้ ได้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าคนพวกนี้ไม่ได้ทำอย่างที่พูดไว้ ไม่ได้ปฏิบัติการตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด และได้ทำการเกินไปยิ่งกว่า นับว่าเป็นโชคดีมากที่สถานีวิทยุ ช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ได้ถ่ายภาพบุคคลคณะนี้ ที่ส่วนหนึ่งได้บุกเข้าไปในสถานีที่ต้องการจะไปยึดสถานีเพื่อจะเป็นที่ออกอากาศ หรือจะให้ยุติการออกอากาศ พฤติการได้เห็นนั้น ตำรวจได้ไปทันเวลาตำรวจได้จับตัวไว้ ตำรวจได้ค้นตัว ได้พบทั้งปืนทั้งดาบ ทั้งอาวุธอย่างอื่น แล้วก็ทั้งใบกระท่อม พฤติการได้แพร่หลายออกไปอื่นๆ ไปล้อมทำเนียบรัฐบาลไปล้อมหน่วยราชการ ตอนในที่สุดก็บุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล ความประสงค์ของคนพวกนี้ ต้องการอย่างเดียวที่จะขับไล่รัฐบาลออก เป็นการประทำที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีข้อกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ผมบอกให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ทราบว่าพฤติการของคนพวกนี้เราได้ให้โอกาสและให้เวลา และได้ใช้เวลาอดทนและนุ่มนวลอย่างที่สุดแล้ว พฤติการที่แสดงให้เห็นนั้น ในฐานะนายกรัฐมนตรีผมขอประกาศให้ผู้คนทั้งประเทศที่ได้รับทราบอยู่ ขอให้คนที่ไปร่วมชุมนุมอยู่ด้วยนั้นท่านมีโอกาสพิจารณา ถ้าท่านไม่อยากให้ตัวเองกับครอบครัวต้องเดือดร้อนที่จะตกเป็นผู้ต้องหาต่อไป ขอให้ท่านถอยแล้วกลับบ้านไปเสีย ผมขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาร่วมด้วย ไม่ได้ออกมาเกี่ยวข้อง ผู้คนที่มาจากต่างจังหวัดนั้น ท่านจะถูกเขาชักชวนเชิญชวนมาด้วยประการใดสุดแท้แต่ ท่านเข้ามาประกอบการทำความผิด ต่อบ้านเมือง ความผิดต่างๆนั้นจะมีเจ้าหน้าที่อธิบายให้ท่านทราบภายหลัง บัดนี้ความอดทนของรัฐบาลได้ยาวมาถึงจุดจะที่สุด ผมให้โอกาสครั้งสุดท้ายโดยการผมแต่งตั้งให้ พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่สั่งราชการงานตำรวจ ในการปฏิบัติงานของตำรวจทั้งหมด และราชการมหาดไทยที่ท่านรับผิดชอบอยู่ งานสองอย่างนี้จะประสานกัน และจะดำเนินการทุกอย่าง เพื่อให้สถานการณ์กลับคืนเข้าสู่สภาพปกติ ใครที่ปิดถนนอยู่ใครที่เข้าไปในสถานที่ที่ไม่ควรเข้า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกปฏิบัติการ และดำเนินการถึงขั้นที่สุด ให้ผู้คนที่พวกปฏิบัติการผิดกฎหมายรู้ไว้ด้วยว่า ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติการอะไรผิดเกินเลยไปกว่านี้ เรายังมีอีกหลายขั้นหลายตอน ซึ่งยังอยากจะยั้งมือไว้ไม่อยากให้บ้านเมืองเสียบรรยากาศ ไม่ว่าจะใช้บัญญัติฉบับนั้นไม่ว่าจะใช้เรื่องอย่างนี้ มีเครื่องมือของรัฐบาลอีกหลายอย่างที่จะทำให้ท่านยุติปฏิบัติการได้ แต่เราไม่อยากให้บ้านเมืองเสียบรรยากาศผมขอย้ำ ต่อไปนี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ จะทำหน้าที่ดูแลกรมตำรวจและจะสั่งงานกรมตำรวจและเอาจะบอกปฏิบัติการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องต่างๆด้วย ได้รับความสงบสุขได้มีความมั่นใจในสถานการณ์ รวมทั้งผู้คนต่างชาติที่เขาอยู่ในบ้านเมืองนี้ด้วย ขอให้รู้นะครับว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นไม่มีเหตุผล ผมเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านใช้วิจารณญาณของตัวท่านเองดูก็แล้วกัน ว่าท่านควรจะเข้าอยู่ข้างไหน คณะรัฐบาลที่ผมบริหารอยู่นั้นได้ทำอะไรผิดพลาดในบ้านเมืองนี้ ได้ทำทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงตรงไหน ได้ทำความเสียหายให้บ้านเมืองอย่างไร ผมแน่ใจว่าผมและคณะไม่ได้ทำสิ่งนั้น ผมแน่ใจและยืนยันได้ว่าบุคคลคณะห้าหกคนที่ร่วมกันเป็นหัวโจกนั้น ได้กระทำงานเกินกว่าเหตุ ได้ดูด่าว่ากล่าวผมซึ่งทั้งหมดได้บันทึกไว้ทั้งหมด และเราจะต้องดำเนินคดีต่อไป ไม่มีทางแล้วครับที่บ้านเมืองอย่างประเทศไทยมีคนหกสิบสามล้านคน จะปล่อยให้คนห้าหกคนนั้นมาตั้งเป็นแก๊งข้างถนนประกาศจะยึดอำนาจบ้านเมือง เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ตำรวจเขาก็จะยอมไม่ได้แต่เขาจะทำให้ถูกระเบียบทหารก็จะยอมไม่ได้แต่จะรอให้ถึงจังหวะเวลา มันจะผ่านไปได้ยังไงล่ะครับตำรวจกับทหารที่จะดูแลความสงบบ้านเมืองนี้ ขอให้ตรองดูใครก็ตามแต่ที่สนุกสนานอยู่ข้างหลังกับคนพวกนี้ ท่านคิดดูให้ดีก็แล้วกันครับว่าท่านจะดำเนินการจะอยู่ข้างหลังกลุ่มคนพวกนี้แค่ไหน ท่านมีโอกาสที่จะถอยออกไปจากท้องถนน ถอยออกไปจากกลุ่มคนพวกนี้ คนที่เข้าไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนั้นท่านต้องออกมาข้างนอกรัฐบาลมีมาตรการจะต้องเอาท่านออกมา จะด้วยประการใดก็ตามแต่ เราต้องรักษาความสงบของบ้านเมือง บ้านเมืองมีตำรวจมีทหารมีกฎหมาย มีความสงบสุข ซึ่งได้อยู่คู่บ้านเมืองของเรามา ผู้คนห้าหกคนพวกนี้ได้ก่อกวนให้เกิดความไม่สงบสุขขึ้นในบ้านเมือง ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นต่อบ้านเมือง เราจะอดทนถึงเพียงเท่านี้เท่านั้นแหละครับ ต่อไปนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนด ผมบอกบรรดาสื่อสารมวลชนทั้งหลายให้ท่านรู้ไว้ด้วย ท่านเองก็ควรจะมีวิจารณญาณ ว่ามีคนมาทำร้ายบ้านเมืองขนาดนี้ ท่านยังจะเลือกคิดอยู่หรือครับ ท่านยังจะคิดไหมครับว่ารัฐบาลนี้มันรัฐบาลร้ายรัฐบาลเลวทรามรัฐบาลทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างที่เขากล่าวหากันโดยไม่มีเหตุผล แล้วท่านต้องพิจารณาดูด้วยว่าพฤติการของคนพวกนี้นั้นเขาทำสิ่งที่ถูกที่ต้องหรือไม่ ทั้งหมดนั้นขอให้นึกถึง ให้นึกถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเรา ให้นึกถึงบ้านเมืองของเราซึ่งมีความสงบสุข ท่านทั้งหลายจะเสนอข่าวจะทำอะไรต่างๆขอให้ท่านได้คิดได้ไตร่ตรองดูด้วย ผมไม่อยากพูดถึงพวกท่านทั้งหลายหรอกครับ แต่ถ้าจะถือข่าวเป็นข่าวรายงานต้องรายงาน ขอให้ท่านคิดดูว่าท่านเป็นคนไทยหรือเปล่า ท่านพร้อมที่จะร่วมมือกับคนพวกนั้นทำลายบ้านเมืองเราหรือเปล่า ผมจะอยู่ป้องกันบ้านเมืองนี้ผมไม่มีวันถอยไปไหน ที่จะออกข่าวดักหน้าดักหลังกันจะคอยจับผมที่นั่นจะจับที่นี่จะจับนายสมัครไปเซ็นหนังสือลาออกจะจับประธานสภาให้นั่นทำไม่ได้หรอกครับในบ้านเมืองนี้ ผมไม่กลัวเกรงคนพวกนี้ด้วย บอกให้รู้ด้วยว่าจะคิดจะทำอะไรต่างๆเรารู้อยู่แต่ไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศว่ารัฐบาลนั้นมีอำนาจในมือเราไปรังแกคนที่เขามีความคิด แต่คิดอย่างอื่นได้ครับแต่คิดอย่างที่ทำนี่ไม่ได้ ผมขอแถลงข้างเดียวนะครับ แล้วก็ขอจะไม่ตอบคำถามเพราะจะเป็นความยาวสาวความยืดท่านทั้งหลายเป็นสื่อสารมวลชน ท่านได้ช่วยกรุณาเสนอข่าวนี้ให้ประชาชนทั้งประเทศได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรา บรรดาผู้คนทั้งหลายถ้าหากท่านได้ฟังอยู่ในต่างจังหวัด ใครปิดถนนใครยึดถนนนั้นถ้าจับได้แล้วท่านมีความผิด มีข้อหาทางกฎหมายรุนแรง ตั้งแต่เช้าตีห้าที่เกิดเรื่องที่มาที่ เอ็น บี ที จนกระทั่งเกิดถึงบัดนี้นั้น เราบันทึกเทปไว้ทั้งหมด สามารถดำเนินคดีมีตัวผู้คนตามจับกุมได้ทั้งนั้น รวมทั้งคนตั้งห้าคนนั่น ท่านไม่ใช่คนวิเศษมาจากไหน ไม่ใช่คนที่ยืนด่าใครมาได้หลายเดือน เขายอมให้ยกให้นั้นก็วันหนึ่งต้องจบ ด่าได้ด่าเอาแสดงเป็นผู้วิเศษ ท่านทั้งหลายที่เป็นสื่อสารมวลชนท่านต้องใช้วิจารณญาณด้วย ว่าคนพวกนั้นเขาได้รับเลือกตั้งมาจากใครที่ไหน มีกฎหมายอะไรรับรองไหม ที่จะอนุญาตให้มาก่อกวนปั่นป่วนบ้านเมืองยุ่งยากขนาดนี้ ผมไม่ยอมครับคณะรัฐมนตรีก็ไม่ยอมแต่ทางตำรวจทางทหารก็จะไม่ยอม เราจะทำหน้าที่ของเราเป็นขั้นเป็นตอน ท่านทั้งหลายเป็นสื่อสารมวลชนท่านต้องชั่งน้ำหนักด้วย ว่าท่านจะเลือกอยู่ข้างไหน งานนี้ท่านอยู่ตรงกลางไม่ได้หรอกครับ ท่านอยู่ตรงกลางไม่ได้เพราะไอ้ครึ่งหนึ่งที่ท่านอยู่กับเขานั้นท่านส่งเสริมให้บ้านเมืองนี้มีความเสียหายด้วย ขอขอบคุณนะครับ คุณเสนอข่าวนี้ให้คนทั้งบ้านเมืองนี้รู้ก่อน
นะครับต้องขอขอบคุณ